ซาร่าครับ
วันนี้คือบอกเลยว่าฟังเสียงคุณเนี่ยมันสะกดคนดูมากๆนะคะ แล้วก็สะกดใจเรามากเลยนะคะ แล้วก็สะกดอีกคำหนึ่งที่อยากสะกดมาก
คือ
คำว่ารักค่ะ คิดว่าเขาน่าจะเป็นพี่สองพาราดอก ที่ปลอมตัวมา
แต่เราไม่เคยได้ยินเสียงพี่สองเลยนะ
นี่แหละฮะคือ
คือเสียงสอง
คือเสียงสองของเขา
ลักทรัพย์ต้องไปศาลอาญา แต่ถ้ารักดอกหญ้า ให้มาสานสัมพันธ์
อ่า
สามพันเองเหรอถูกจังเลย
เออไม่ใช่ สามพัน บาท
สำหรับผู้หญิงคนนี้หนูเชื่อว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งวันก่อนหนูเคยไปเจอเขาตอนนั้นหนูไปพัทยา แต่หนูไปไม่ถึงพัทยาไปที่ชลบุรีก่อนผู้หญิงคนนี้ไปชลบุรีไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปชลดา
อ๋อเขาจะเข้าตรงนี้เขาจะเข้าตรงนี้
เขาคือคุณตั๊กกะแตนไปชนไม่ได้ค่ะ
ตั๊กแตนชลดาครับผม